ทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาคืออะไรนะ ทรัพย์สินทางปัญญาคือผลงานที่เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้น สร้างสรรค์จากสติปัญญา ภูมิปัญญา และความสามารถของมนุษย์ ซึ่งจะต้องได้รับการคุ้มครองจากกฎหมาย สิทธิบัตรกับอนุสิทธิบัตรคือ สิทธิบัตรเป็นหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์คิดค้นหรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ ทำให้เจ้าของมีสิทธิเด็ดขาดเพียงผู้เดียว จะมีอายุ ยี่สิบ ปีนับแต่วันขอรับสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตรเป็นการที่รัฐคุ้มครองการประดิษฐ์เท่านั้น แต่มีเทคนิคไม่สูงมาก จะมีอายุ หก ปีนับตั้งแต่วันขอรับอนุสิทธิบัตร เครื่องหมายการค้ามีกี่ประเภทอะไรบ้าง เครื่องหมายการค้าแบ่งออกเป็นสี่ประเภท ได้แก่ เครื่องหมายการค้า เครื่องหมายบริการ เครื่องหมายรับรองคุณภาพ และเครื่องหมายร่วม เครื่องหมายการค้าคือ เครื่องหมายที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเพื่อแสดงว่าสินค้าที่ใช้เครื่องหมายนั้น แตกต่างกับสินค้าที่ใช้เครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่น เช่น บลีช มาม่า กระทิงแดง เครื่องหมายบริการคือ เครื่องหมายที่ใช้แสดงว่าบริการที่ใช้เครื่องหมายของตนเองนั้น แตกต่างกับบริการที่ใช้เครื่องหมายบริการของผู้อื่น เช่น เครื่องหมายของสายการบิน ธนาคาร หรือโรงแรม เครื่องหมายรับรองคุณภาพคือ เครื่องหมายรับรองที่ใช้เป็นที่หมายหรือเกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการของบุคคลอื่น เพื่อเป็นการรับรองคุณภาพของสินค้าและบริการนั้นๆ เช่น แม่ช้อยนางรำ ฮาลาล และเชลล์ชวนชิม เครื่องหมายร่วมคือ เครื่องหมายการค้าหรือเครื่องหมายบริการที่ใช้โดยบริษัทหรือวิสาหกิจในกลุ่มเดียวกัน หรือสมาชิกสมาคม กลุ่มบุคคล หรือองค์กรอื่นของรัฐและเอกชน เช่น ตราช้างของบริษัทปูนซีเมนต์ไทย และบริษัทปตท.ลิขสิทธิ์คืออะไรนะ ลิขสิทธิ์เป็นหนังสือสำคัญที่คุ้มครองและให้สิทธิเพียงผู้เดียว เกี่ยวกับงานที่ได้ริเริ่มโดยใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถ และความวิริยะอุตสาหะของตนเอง โดยไม่ลอกเลียนแบบงานของบุคคลอื่น กฎหมายลิขสิทธิ์ให้ความคุ้มครองงาน เก้า ประเภท ตามที่กฎหมายกำหนด ได้แก่ หนึ่ง งานวรรณกรรม สอง งานนาฏกรรม สาม งานศิลปกรรม สี่ งานดนตรีกรรม ห้า งานบันทึกเสียง หก งานโสตทัศนวัสดุ เจ็ด งานภาพยนตร์ แปด งานแพร่ภาพแพร่เสียง และ เก้า งานในแผนกวรรณคดี วิทยาศาสตร์ หรือศิลปะ วันนี้ก็จบไปแล้วกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย